นี่มาดูศิลปินกลุ่มนี้ดีกว่า กลัวอะไรก็ไม่รู้
ศิลปินจากเกาหลีเลยครับดงบังชิงกิครับ
ฮะดงบังชิง
กลุ่มนี้เดี๋ยวดูครอบครัวนะเดี๋ยวดูดงบังชิงกิครับเอาเชิญเชิญเชิญ
โอ้โหคุณผู้ชมครับคืนนี้ชิงร้อยชิงล้านได้รับเกียรติจากซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกครับ สุดยอดเคป๊อปครับ ดงบังชิงกิ จริงๆวงนี้มีห้าคนครับวันนี้ติดภารกิจเลยส่งตัวแทนเข้าประกวดแค่สามแต่แค่สามดูครับอือหือดูสเต็ป เต้นไม่เข้ากันเลยสักนิดจริงๆเป็นสุดยอดวงจริงๆครับ นานเพลงจบแล้วยังไม่รู้ตัวครับ สุดยอดจริงๆ
พอแล้วเดี๋ยวเป็นลม
ไม่ยืนเฉยอย่างเดียวเดียวเดียวชูชาแกง
อ๋อนี่ชอบเดียด้วยอ๋อรู้จักเดียด้วยอ๋อรู้จักเดียด้วย เฮ้ยดังดัง เฮ้ยไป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 โอ้ยอยากเห็นอย่างนี้นานแล้ว อยากเห็นอย่างนี้นานแล้ว เออ ต้อง ต้องขยันกอดนะ เออดูสินะ
เออพอพอพูดไทยได้พูดไทยได้แล้วก็
เคยอยู่เมืองไทยเหรอครับ
ครับผมก็ขอขอบคุณแฟนคลับนะฮะแฟนคลับคุณเดียนะครับแต่ตอนนี้ เออเมื่อสักครู่นี้หลวงพ่อโทรมาให้เอา
ติดต่อวัดไปคืนด้วย
นี่คุณหน่อยเขาติดตามน้องเดียนานแล้ว
รีบรีบรีบเชียร์นะฮะเพราะว่ารถสองแถวเหมามา
เอ๊ะทำไมแฟนคลับบี้กับแฟนคลับเดียทำไมนั่งแตกต่างกัน
ถ้ามีเกมให้เล่นเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีเกมให้เล่นคุณจะกลัวกันไหมเนี่ย
เกมอะไรอ่ะ
อ่าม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 าเปิดสิ เดี๋ยวคุณเดียคุณพี่เล่นด้วยกันนะฮะเล่นด้วยกันเลยอ่าอ่า
เกมอะไรครับนี่
กลัวอะไร
ยังไง
เอ่อคนแคะฟัน
คนแคะฟันคุณโหน่งกลัวทุกอย่าง
ทุกอย่าง
คุณเท่ง
กลัวคนหลายใจ
อ้าวเดี๋ยวทีละคนนะเล่นทีละคนเลย
ใครเล่นก่อนอ่ะ
เดี๋ยว
ผมไม่เอานะ
ใครจะเล่นก่อน
ท็อฟฟี่ดีกว่า
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดดูก่อนเปิดดูเปิดดูก่อนนะ
มีอะไรบ้าง
มีกิ้งกือ
มีกิ้งกือ
มีเคโล มีไม้จิ้มฟันมีตุ๊กแก แล้วก็มีลิงอ่ะนั่งก่อนแล้วใครใครก่อน
ท็อฟฟี่มา
สลับเลย
ครับ
ดูดู
สลับสลับ
เฮ้ย เปตะปูตะปาตะปู
อยู่นู่นอยู่นู่นเฮ้ย
หมายเลขอะไรครับ
หมายเลขอะไร
เบอร์สี่ครับ
สี่
เบอร์สี่นะครับอ่าโอเคนะครับ
คุณผู้ชมครับคุณท็อฟฟี่เลือกหมายเลขสี่แต่ดูคุณเท่งครับ
โอ้โหยาวงานนี้ยาว
<laughs> หยิบหมายเลขหนึ่งมาหน้าตาเฉยคุณท็อฟฟี่ยังไม่รู้ครับ
ของเล่นใช้ถ่าน
หลับตาปีคิดไปไหนต่อไหนแล้วครับ
นี่
โอ้โห
เอานะ
ไม่ดูได้ไหมครับ
เฮ้ยต้องดู
ถ้าคุณท็อฟฟี่มองผ่านกระจกแล้วสามารถอดทนอยู่ได้ถือว่าผ่านการทดสอบ เดี๋ยวดูสีหน้าคุณท็อฟฟี่ครับ <laughs> นั่น โอ้โหน้องตุ๊กลายพร้อยอยู่บนหัวครับ
อะไรครับบอกนะครับตัวอะไรตัวอะไรอ่ะ มันคืออะไร
ตุ๊กแกนี่ แล้วผมมองเป๊ะเลยมันอยู่อันที่หนึ่งไงตุ๊กแกเนี่ย
นาน เริ่มเลื้อยลงมาแล้วครับโอ้โห จะลงมาสบตา ของชอบของคุณท็อฟฟี่ซะด้วยแกจะทนไหวไหมครับถ้านั่งอยู่ได้ถือว่าผ่านการทดสอบ
ลองดู จะได้หายกลัว
มันยิ่งกลัวที่
มาลองน้องใหม่น้องใหม่น้องใหม่
ยอมแล้ว
อาผ่านผ่าน
อย่างนี้ถือว่าผ่านการทดสอบจิตใจครับ คุณท็อฟฟี่ไปแล้วครับนะคุณเท่งเลยได้ทีสนุกใหญ่ท็อฟฟี่วิ่งซักกระจาย
อย่าไปกลัว เรียกเขาพ่อพี่เท่งครับ
พี่เท่งครับ
ภาพที่สำคัญอยู่นี่ครับจับตาดูครับ ให้ตุ๊กแกแก่ท่านตุ๊กแกนั้นถึงตัวครับคุณเท่งแกล้งเขาดีนักหมดกัน เพื่อความสนุกสนานครับดูภาพช้ากันชัดๆอีกครั้งครับ
เท่งเอามาไงเท่งเอามา เท่งเอามาไง
เดียเดีย
เดียเดียมา
เสียสละแทนพ่อลูก
เออเดียเดียมา
คราวนี้ก็มาถึงเวลาของสองพ่อลูกซุปเปอร์สตาร์กันบ้าง
เขาสองหมายเลขเลย
ใช่
เดียหมายเลขอะไรลูก
หนึ่งกับสอง
เลือกให้พ่อด้วยเนี่ย
เลือกหมายเลขหนึ่งกับสองครับ พิเศษจริงๆครับสังเกตได้มีผู้กำกับเวทีมาจับไว้ถึงสองคน
โอ้ไอ้นุ๊กกูจะไม่ซื้อข้าวฝากมึงแล้ว
ชัดเจนไหม หมายเลขสองนะครับ
มึง
อันนี้เล่นกันตรงๆครับไม่มีสลับบอกหนึ่งสองเอามาจริงๆ คุณโหน่งยังไม่ทันดูกระจกหันไปเจอแล้วครับ แกร้องด้วยความชื่นชอบ
ตัวใหญ่ใหญ่
น้องเดียก็หยอกพ่ออย่างสนุกสนาน
ถาม รักพ่อไหม รักใช่ไหม กอดพ่อ
แหมชงซะขนาดนี้
เดียอย่าก้มเดียอย่านะ
คุณโหน่งยังไม่รู้ครับว่าบนหัวตัวเองนั้นยังมีน้องกบอยู่ตัว
แล้วของพ่อเป็นไรอ่ะ มันจะฟันบ้าอะไรมันหนักๆวะ
พยายามจะกอดพ่อครับปลอบใจไม่ต้องกลัวพ่อ
โอ๊ยมาอีกแล้วอะไรวะ
คุณโหน่งนี่แกคิดไปไหนตอนไหนแล้วครับ
ไม่ใช่ฟันบ้าอะไรอ่ะไม่ดู
ดูดูดูเนี่ย
เดี๋ยวดูสีหน้าคุณโหน่งครับ พอเห็นเท่านั้นแหละครับ นั่งไม่ติดแล้วครับ โอ้โห ไปทั้งเก้าอี้เลย
ไม่ใช่ฟันไอเนี่ย
โอ้โหอย่างนี้ถือว่าไม่ผ่านด่านทดสอบจิตใจครับยังไงก็อย่าเพิ่งเลิกกลัวนะครับคุณโหน่งพวกเราจะได้มีเรื่องสนุกสนานกันนานๆ
ขอบคุณมากค่ะ